สวัสดีค่ะนีนี่ CGM48 ค่ะ ค่ะก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับงานจับมือของพวกเรา CGM48 ค่ะ ซึ่งห่างหายไปนานมากๆเลย รู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกที่เราได้จับมือกันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมางานนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่างานนี้ทำให้เราสนิทสนมใจกันมากขึ้น และก็รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็จะเป็นซิงเกิลที่ 2 Melon Juice และก็ซิงเกิลที่ 3 มะลิค่ะ ซึ่งจัดในวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนั่นเองค่ะ ก็อยากจะเชิญทุกคนมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีเจ้า อิสรินา CGM48 เจ้า ได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ งานจับมือของพวกเรา CGM48 เย้ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้จัดงานจับมือของครั้งนี้นะคะแล้วมีความรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่ได้เจอกันกับแฟนคลับมานานแล้ว งานจับมือคืองานที่ได้กำลังใจจากแฟนคลับทุกคน และได้มีความสุขด้วยกันค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ และงานจับมือของครั้งนี้ซิงเกิลที่ 2 ของ Melon Juice และซิงเกิลที่ 3 ของมาริด้วยนะคะ ซึ่งจัดงานในวันที่ 19 และ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ขอให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแชมพู CGM48 ค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับงานจับมือของพวกเรา CGM48 ครั้งนี้นะคะ ก็จะรวมทั้ง 2 ซิงเกิลเข้าด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมีซิงเกิลที่ 2 Melon Juice แล้วก็เพลงซิงเกิลที่ 3 เพลงมะลินะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ พวกเราคิดถึงทุกคนมากๆ มาคุยกับพวกเรากันเยอะๆนะคะ งานนี้ก็จัดขึ้นวันที่ 19 แล้วก็ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ ก็อยากเจอทุกคนนะคะ มาเจอกันเยอะๆค่ะเย้ <laughs>